เออ
<laughs> เอายิ้มหวาน
โอ้
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานได้ไหม
บ่ถ่ายเดี๋ยวถ่ายแล้วก่อนถ่ายแล้วถ่ายแล้วก่อนตัว
อ่ะ อ่ะยังอ่ะ
เอาไหมไม่เจ้าบอกไหมเจ้าบอกตัว เออ เออ โอ้
อยู่มา
บ่มันบอกมายิ้ม
งานเข้าแล้วกูบัดนี้
เอาโทรศัพท์อิหยังคือย้อนยิบ
จังว่าครับ
มัน
มัน
กระแทก
มันถือลำโพงเบส
มันตั้งไง
อ๋อมันไม่ไม่ขายจับ
อืม
อื่นมันสาเสียภายนอกมืออื่น
แล้วแต่หล่อน
อืม
มัน เดี๋ยวนี้ เพิ่งผมออกจากโมง
นั่นไปสามเครื่องนะ
งานบ่ายสามเครื่อง
อืม
มันจะกิโลวัดเบิ่งหรือบ่
ร้อยยี่สิบกว่าสามสิบ
เยอะจังชั่วโมง
อันนี้บ่ได้จับพิกัดบ้านงานได้จับพิกัดอำเภอ
จะบ่
พิกัดบ้านงาน
อ๋อ
ได้ออก
บ่รู้อยู่ไส
บ่ได้ออกแต่เก้าโมงบ่
เดี๋ยวถ้า ถ้าถ้าผู้จัดการ
บ่ายสามบ่งานบ่ายสาม
งานบ่ายสาม
โอ้ยออกสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ได้
ก็ว่าไปชิว
อืมสิบสิบเอ็ดโมง
ๆร้อยยี่สิบสามสิบมั้ง
ร้อยยี่สิบ
อันนี้จับอันนี้จับไปตัวอำเภอเด้บ่ได้จับไปบ้านงาน
มา
ฮะครึ่งชั่วโมง
ขี่จรวดบ่
อิหยัง
<laughs> บ่โอ้บ่ได้โพดปานนั้นดอกเว้ย
ครึ่งชั่วโมงพะนะ
เดี๋ยวถ้าผู้จัดการแหลมส่งมา
อืม
บ่กองกันน้องหยอกมา
แห่ติมื้ออื่น
อืม อ้ำ
สดสดสดทำยังไง
อ้ำ อืม
อุ้ยจักเฮ็ดหยังเนาะปากกูคือดากลิง
โอ้ยว่ามันปลาทูเต็มโตห่ามึงเอ้ยมันปิ่นท่าทางนี่ตัวนี้
เอาการตลาดเนาะ
การตลาด
<laughs> ใช่
เจ้าบ่เห็นติปลาแซลมอนเต็มถาดอยู่ เอาขึ้นไม่แต่ผัก
โอ้ ฮะโดเอ้ย อ่ะยิ้มยิ้มพอยิ้มยิ้ม
เหยียบ มีสิไลฟ์สดหรือสิซ้อม
แล้วแต่
สิทวนเพลงหรือสิไลฟ์สด
มื้ออื่นงานเด้
อืม
ทวนอยู่บ่ล่ะ
ทวนนะ
แล้วแต่ดอกบ่บ่ทวนก็บ่เป็นหยัง
ผมมีทวนให้งาน
แต่ว่ารถแห่เจริญศิลป์ต้องทวนนะ
ไปทวน อืม เราเปิดหัวโอเคแล้วนะครับ ตาโนมครับ เปิดหัว
ครับ ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะครับ
อาที
เปิดเปิดหัวผู้ใด
อันนี้เปิดหัว หัวผมนี่ไปแล้วสมองไปแล้ว
หมู่บ้านมีเหาบ่
อืม
เปิดหัว
อืม
มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลพร้อม
อ่า
ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมาเข้ามารวมรวบรวมกัน
อืม
เก็บของเจ้าของ เก็บส่วนรายละเอียดของเจ้าของ
อืม อืม
ผมแสบของกันเศร้าแต่หมู่เบ็ดนะกินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด ต้องเว้น
โจโจ
เอาผิดผิดเพิ่นว่านั่นก็สั่งเต็มที่เลยแหล้ว
เผ็ดโพดพะโล้ อืม
ไม่เห็นว่าตอนบักหุ่งนะเที่ยวใส่ไม่พริก
ตำบักพริกยังไงมันเป็นตำบักหุ่ง อ่ะเอาละครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันนะครับ
แล้วพ่อไปทอดปลาส้มให้กินไหม
ฮะ
ทอดปลาส้มกิน
แต่ว่าตัวในท้องเนี่ย
เดี๋ยว อีกคลิปต่อไปครับผมเดี๋ยวไปทอดปลาส้มให้พ่อ
กินปลาผสม
ทอดปลาส้ม
เร็ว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 
พ่ออีหยังก็สิกินซุมื้อแท้
เดี๋ยวครับผม
เอาก็คนอยากเนี่ย
เสียบติดปลาสุ่มเลยนี่
เออ กินเออ
เราติดเราเสียบติดยาส้ม
สั่นละบัด
เราเสียบติดปลาส้ม
เร็ว
ติดบ่
อืม
อู้ตายละบัดนี้ ถอดทันบ่เนาะข่อยบ่สั่นแงกๆๆๆว่าสิสุก
เร็ว
อ้า อันเขียว
บ่ได้กินแล้วมันสิออกร้อนได้แล้วนะ
อืมอืมหากะสิดีพวกหา
อืมวาย
เอาไปดีแล้วมาแล้ว
อ่าพี่น้องเดี๋ยวผมไปทอดปลาส้มให้พ่อใหญ่ก่อนครับ
เอาสีงามๆนะพ่อโอ๊ะตาย พ่อ
พ่อฟุกพงศธร
เอิ้นแต่พ่อมันมือเบิดเว้นก็เลยหลงกันละ
น้ำตาลไปทอดปลาส้ม
เอาคือจะบอกแต่ว่าจะสิไปพ่อ
อ้ายเว้าในคลิปซื่อๆ แต่ว่าตัวไปทอด อ้ายเว้าให้อ้ายดูดี
ความลับก็เปิดเผยอยู่ท้ายคลิปนี่แหละ
โอ้ ย
มี พ่อ
บอกเอาดีแต่เจ้าของเอาตัวตัวผู้อื่น มั่วเอ้ย
หัน
เจ้า เจ้า เจ้าด่าข่อยแม่นบ่
ด่ามัน
มันนี่ไงพอดีเลยมันพอดีเลย
ด่ามันด่ามัน
<laughs>
มันมาพอดีเลยดีนะมันก็ยิงขึ้นมาทัน ขอบคุณนะ
เอ้ย
มาจริงเลยไหม
ด่ามัน
นี่มัน
ด่ามัน
มาพอดีเลย
ว้าย
เป็นทอด
อ่า
ขี้แตก
บ๊ายบายครับพี่น้องครับผม ผมไปเบิ่งทอดปลาส้มก่อน